สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาทำแกงผักใส่ไก่ย่างค่ะ ผักเก็บมาสดๆจากสวนเลยค่ะ ไปดูกันค่ะว่ามีผักอะไรบ้าง นี่คือส่วนผสมที่เราจะใช้ทำเมนูในวันนี้ค่ะ ก็จะมียอดฟักทอง ยอดบวบ ฟักทองอ่อน กระเจี๊ยบเขียว พริกสด กระเทียม ผักเสี้ยว ยอดอ่อนของพริก บวบ และไก่ย่างค่ะ วัตถุดิบของเราพร้อมแล้ว ไปลงมือทำกันเลยค่ะ ตั้งกระทะใส่น้ำมันพืชลงไปค่ะ พริก กระเทียม โขลกรวมกัน แล้วนำลงไปผัดในน้ำมันให้หอม เอาไก่ย่างลงไปผัดรวมกับพริกกระเทียม เติมน้ำเปล่าลงไปให้ท่วมไก่เลยนะคะ ใส่ถั่วเน่าผง ปริมาณตามชอบเลยค่ะ จากนั้นรอให้น้ำเดือดค่ะ เมื่อน้ำเดือดแล้วใส่บวบและฟักทองอ่อนลงไปก่อนค่ะ รอให้บวบและฟักทองสุก จากนั้นปรุงรสด้วยผงปรุงรสค่ะ คนให้เข้ากันแล้วชิมรสชาติตามชอบค่ะ เมื่อได้รสชาติตามที่ต้องการแล้วนะคะ ก็ใส่ผักทั้งหมดที่เหลือลงไปเลยค่ะ เมื่อใส่ผักไปแล้วก็คนให้เข้ากันอีกครั้งหนึ่งค่ะ ขั้นตอนนี้เราจะทำแค่แป๊บเดียวนะคะ ก็คือจะคนผักไปมาแค่พอให้ผักสุกค่ะ จะทำให้ผักมีสีเขียวน่าทาน และรสชาติก็หวานอร่อยด้วยค่ะ ผักสีเขียวสวยน่าทานมากเลยค่ะ ถ้าเราต้มนานกว่านี้นะคะ จะทำให้สีของผักเนี่ยเป็นสีเขียวแบบซีดๆ จะทำให้ผักไม่น่ารับประทานค่ะ เมื่อสุกแล้วค่ะ ก็ปิดไฟได้เลย ขอบคุณสำหรับการรับชมค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ